สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาชมพันธุ์ข้าวตอง8นะคะ ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวอายุน้อย100ถังค่ะ พามาดูรวงสวยๆเลยวันนี้ เป็นไงคะลุง
ก็ประทับใจครับ อันนี้คือสมบูรณ์ทำได้ใหญ่มากนะครับ แปลงนี้เหลือเก็บสิ่งเจือปนอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะเก็บเกี่ยวแล้ว ตอนนี้ได้60กว่าวัน
68 วัน
68 วันนะครับ 68 วันนี่คือเริ่มก้มหมดแล้ว
สวยงามนะลุง
ครับ
พันธุ์ข้าวตอง8 นะคะ
68 70 ก็อีก10กว่าวันก็กำหนดเกี่ยวนะครับ ข้าวตัวนี้นะครับอยู่แค่85 วัน ฟาร์มเก็บเกี่ยวนะครับ
ไม่เกิน 85วัน
ไม่เกิน 85 ครับ อายุเขาจะไม่เคลื่อน แล้วก็ภูมิต้านทานโรคแมลงเขาดีมาก รวงก็ใหญ่นะครับเนี่ย ความใหญ่ของรวงนะครับ รวงจะเป็นปุ้มๆหน่อย
รวงใหญ่ๆเลย
เนี่ยเอารวงเดียวๆเลยนะครับเนี่ยนี่คือรวงเดียวๆนะครับ
รวงใหญ่รวงยาว
เนี่ยทุกรวงนะครับ โน้มลงมาดูได้เลยเนี่ย
โอ้โหสวยมากเลยลุง
ทุกรวงนะครับครับเนี่ยทุกรวงนะครับ เนี่ยดูรวง เนี่ย
รวงใหญ่รวงยาว
ใช่เนี่ยแต่ละรวงนะครับ
นี่ค่ะ ถ่ายกันแบบ
ครับ
ใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลย
เนี่ยรวงใหญ่ครับเนี่ย
ประทับใจนะลุง
ครับ
เห็นข้าวแบบนี้ ใครที่ได้สายพันธุ์นี้ไป
ก็คือ
ลงแปลงนี่คือดีมาก
ใครที่มีแบบจะหนีน้ำหรือว่าจะหนีโรคนะครับ แปลงนี้เราแนะนำเลยนะครับ แค่ 85 วัน
อายุน้อย100ถัง
ใช่ ถ้าหนีนะครับ 80 วัน 83 วันนี่เราสามารถจะเกี่ยวได้เลย จะติดเขียวไม่เยอะ แต่ 85 วันนี่คือสุกหมด สุกเหลืองหมดเลย
สมบูรณ์แข็งแรงดีทั้งแปลง นี่เราให้ดูทั้งแปลงเลย